สวัสดีค่ะเหล่าสาวกแครอล เมมฟิสทั้งหลาย กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า ก็มาถึงตอนที่ 23 แล้วนะคะ เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าแครอลกับเมมฟิสจะได้เข้าพิธีอภิเษกสมรส จะราบรื่นด้วยดี หรือมีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางอีกหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าด้วยนะคะ อีกไม่นานจะถึงเช้าที่ประกอบพิธีอภิเษกสมรสกับเมมฟิส อะไรนะ เจ้าชายอิสมินถูกไอซิสจับตัวไปเหรอ ใช่ ระวังหน่อยลูกค้า บ้าจริง เจ้าชายอิสมินของเราออกจะรอบคอบ ถึงรอบคอบปานนั้นก็ยังไม่วายโดนจับ นี่มันอะไรกัน มันแย่จริงลูกค้า เราแบ่งคนเป็นสองส่วน ฉันแยกออกไปสืบข่าวเลยรอดตัวไป แต่เจ้าชายกับคนอื่นๆที่เหลือจำนวนน้อยถูกพวกไอซิสจับไประหว่างทาง อะไรนะ เจ้าหญิงไอซิสเอาทหารเรียงรายไว้ทางอียิปต์ใต้เลยเหรอ ถูกต้อง นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ถ้ามาเร็วกว่านี้อีกหน่อย คงพอช่วยพระองค์ได้ อีกไม่นานก็จะเช้าแล้ว ฟาโรห์จะอภิเษกกับธิดาแห่งไนล์แล้ว วันนี้ฟาโรห์จะมีความสุขและยินดีจะรับแครอลเป็นมเหสี แต่หน้าที่ของเรารออยู่ ไปเถอะ ไปช่วยเจ้าชาย ลูกค้าไปตอนนี้จะดีหรือ ไม่เป็นไร นี่ใกล้จะเช้าแล้ว พวกทหารจะฉลองกัน คงไม่มีใครสังเกต ใช้เรือลำเล็กลงไปที่อียิปต์ใต้ เร็ว เร็วๆเข้า ธิดาแห่งไนล์ เร็ว เร็ว เจ้าชายรออยู่ ภายในประวัติศาสตร์เมื่อ 3,000 ปี เมืองเทเบ เมืองหลวงของอียิปต์กำลังจะมีพิธีอภิเษกสมรส เวลาเช้าที่อียิปต์ นี่เป็นโชคชะตา แม้เวลาจะผ่านไปนานนับพันปี แต่แม่น้ำไนล์ก็ยังคงไหลไม่หยุด วันนี้แล้วที่เราจะแต่งงานกับเมมฟิส กษัตริย์ของอียิปต์ เป็นภรรยาของฟาโรห์ เป็นชะตาชีวิตที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลย โอ้เหมือนฝันเลย เราเกิดในศตวรรษที่ 20 แต่ต้องมาแต่งงานในยุคโบราณ บัดนี้เราต้องอยู่ในยุคโบราณแล้ว แครอล ฟาโรห์เสด็จแล้ว รีบไปที่สวนเร็วๆ แครอล แครอล เมมฟิส ตื่นแล้วเหรอ แครอล เมมฟิส ว้าย แครอล นี่ไง ของที่จับมาทำพิธี โธ่ น่าสงสารมันจังเลย ที่โดนยิงวันนี้ เมมฟิส นี่ถือเป็นพิธีอย่างหนึ่ง พิธีเริ่มตั้งแต่บัดนี้ นี่เป็นของที่จะมอบให้เทพธิดาแห่งไนล์ ที่จะนำความสุขมาให้อียิปต์ เทพธิดาแห่งไนล์ เป็นการขอบคุณเทพธิดาแห่งไนล์ไงล่ะ เธอเป็นเทพธิดาของเรา แครอล ฉันรอวันนี้มานานแล้ว วันนี้ วันที่เธอจะเป็นมเหสีของฉัน จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมมฟิส คนมองกันใหญ่แล้ว เมมฟิส วันที่ฉันรอมาถึงแล้ว เมมฟิส บรรยากาศแห่งความสุขสดชื่น ในพิธีอภิเษกสมรส แผ่ไปทั่วเมืองเทเบ แครอลได้เวลาแล้ว เอ๊ะ ทำไมลูคาไม่เห็นมาเลย แครอลรีบแต่งตัวเถอะ เมื่อคืนเห็นลูคารีบร้อนออกไป ตั้งแต่เช้ายังไม่เจอหน้าเลย แสดงว่าตั้งแต่เช้ายังไม่มาเลย ตามปกติเขาจะมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆเสมอ รู้ก็รู้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ยังหายหน้าไปไหนอีกนะลูคา เมียว แครอลสวมมงกุฎทองนี้ด้วย เอาละเข้าสู่พิธีได้แล้ว แม้ผมสีทองเป็นประกายเชียวนะ ผิวก็ขาวละเอียด สวยมาก แครอลถึงเวลาที่จะออกเดินไปร่วมพิธีที่เทวสถานแล้ว จ้า พิธีอภิเษกสมรสจัดขึ้นที่เทวสถาน แครอลฉันอยู่ที่นี่ได้เห็นพระราชบิดาของเมมฟิสได้เลี้ยงเมมฟิสมาตั้งแต่เกิด นาฟเทล่า ช่างโชคดีเหลือเกินที่จะได้เห็นมเหสีของฟาโรห์ แม่ของฉันอยู่ไกลถึงศตวรรษที่20เธอเป็นแม่ของฉันที่นี่ แครอลฉันเป็นแค่นางกำนัล นาฟเทล่าฉันอยู่ที่นี่มีเธอที่ให้ความเมตตาแก่ฉัน ฉันอายุเพียง16ปีไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในวังเลยจะต้องเป็นมเหสีแล้วด้วยช่วยสอนฉันด้วยนะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร พวกเราก็จะช่วยแครอลด้วยนะนับเทล่าโอ้แครอลทำไมไม่ถือตัวอย่างนี้ทั้งๆที่จะเป็นราชินีอยู่แล้วนับเทล่าธิดาแห่งนายของเรา ขอบใจทุกคน ธิดาแห่งนายเป็นคนที่มีอำนาจนะประชาชนรักและบูชาถึงขนาดยอมตายแทนได้ ท่านคุปตะ ตั้งแต่วันนี้เธอก็มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ของอียิปต์แม่สาวน้อยผมทองใครๆก็รู้สึกว่าเธอเป็นของมีค่า แคโรลถึงเวลาไปที่วิหารแล้วเมมฟิสเมมฟิสหล่อจังเลยอ๋อ ไปกันเถอะ เดี๋ยวเมมฟิสเดินช้าๆหน่อย ไอ้นิสัยทำหน้าดุๆแบบเนี้ยแก้ไม่หายฮะชิ ยิ่งไปเร็วเท่าไหร่เธอก็จะมีฐานะเป็นมเหสีฉันเร็วเท่านั้นทำไมทนสายตาแบบเมื่อกี้ไม่ได้อยากหนีไปให้พ้นเหรอ ฉันไม่ได้คิดหนีแล้วนะถึงจะหนีก็ไม่พ้นไม่เชื่อก็ลองดูเธอจะต้องถูกขังไว้ในห้องนอนขยับไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว ตายแล้วสิ <laughs> ดูสิแขกบ้านแขกเมืองมาอวยพรกันมากมายมาดูพิธีนี้และมาดูประเทศของเราตรงกลางว่างใช่แล้วเขาเหลือที่ไว้ให้เราเดินจะได้เห็นเธอชัดๆไง เขามาดูฉันเหรอหมาเขินจังเลยแต่ก็อุตส่าห์มีน้ำใจ เมมฟิสเดินช้าจังเลย ฟาโรห์เสด็จสู่วิหาร โอ้โห นั่นเหรอธิดาแห่งไนล์ผมสีทอง เฮ้ เฮ้ ได้ยินมาว่าต่อไปธิดาแห่งไนล์จะเป็นกำลังสำคัญของชาติอียิปต์นั่นไงล่ะธิดาแห่งไนล์ยังดูเด็กๆอยู่เลย ไม่เห็นเข้าท่าเลย ฟาโรห์หาหญิงสวยๆงามๆไม่ได้อีกแล้วเหรอ ถึงคว้าเอาเด็กผู้หญิงตัวกระเปียกมาเป็นมเหสี ตาไม่ถึงเลย ถึงจะมีผมสีทองและผิวขาวก็เถอะ แต่รูปร่างบอบบางอย่างนี้เหมือนเด็กๆ เราไม่เห็นจะชอบเลย ที่เราชอบต้องมีเสน่ห์เย้ายวน เป็นสาวงาม เจ้าชาย ผู้หญิงอะเปลี่ยนได้นะพะยะค่ะ อีกปีก็เปลี่ยนเป็นสาวเต็มตัวแล้วพะยะค่ะ จริงสินะชโย ขอให้ฟาโรห์กับธิดาแห่งไนล์มีความสุขในวันพิธีอภิเษกสมรส เฮ้ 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 โอ้จะต้องขึ้นรถม้าด้วยเหรอเนี่ย ท่าทางจะไม่ง่ายเลย อุ๊ย เฮ้ โอ้ ฟาโรห์รีบให้ธิดาแห่งไนล์เป็นมเหสีเร็วๆหน่อย ยิ่งเร็วยิ่งดี พระองค์รอวันนี้มานานเหมือนพวกเราไม่ใช่เหรอ ขอให้ฟาโรห์มีความสุขมากๆธิดาแห่งไนล์ด้วย ทั้งคู่เลย ขอให้รักกันไม่จืดจางทั้งวันและคืน ฟาโรห์อย่าทรงห่างธิดาแห่งไนล์ อย่าปล่อยให้ไปไหนนะ อ๋อ แน่นอนอยู่แล้ว เขินจัง ทรงพระเจริญ ออกเดินทางได้ ประชาชนกำลังมองอยู่ อย่าตกลงไปให้ขายหน้าล่ะ ว้าย เมมฟิส <laughs> เมมฟิสนะช่างทำอะไรรุนแรงจริงๆ <laughs> น่ากลัวจริงๆ แต่เมมฟิสก็สมกับเกิดมาเป็นกษัตริย์ ช่างสง่างามจริงๆ ท่วงทีองอาจ แววตามีอำนาจ เรากำลังเดินทางไปทำพิธีแต่งงานกับเมมฟิสที่วิหาร เป็นการเริ่มชีวิตใหม่ของเรา ประชาชนช่างยินดีกันซะเหลือเกิน ประเทศนี้อุดมสมบูรณ์มาก ทำอย่างไรเราจึงจะได้ครอบครองนะ เอ๊ะ มันแปลกจริงๆ อะไรพะยะค่ะ ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาไอซิสเลยนะสิ อาจจะอยู่ที่วิหาร วันนี้ถ้าได้เจอคนสวยๆแบบไอซิส คงจะมันน่าดู เดี๋ยวคงจะได้พบเธอ ณ อียิปต์ใต้ ในเวลานี้พิธีอภิเษกคงจะเริ่มแล้ว เมมฟิสน้องของเรา มือของฉันนี่แหละ จะทำให้เธอต้องเจ็บปวดและพินาศ เพลิงแค้นมันคุกรุ่นอยู่ในใจของฉัน เจ้าชายอิสมิน อะฉันไม่รอแล้วนะ รีบส่งสารไปถึงพระราชบิดาของท่านซะสิ บอกว่าฉันยืมทหาร10,000 คน ตอนนี้ฟาโรห์คงทำพิธีอภิเษกสมรสอยู่กับธิดาแห่งไนล์ใช่ไหมล่ะไอซิส จะไม่เขียนสารถึงพระราชบิดาของท่านใช่ไหม ถ้างั้นฉันจะเขียนไปว่าจะเอาชีวิตของท่าน เขียนสิจ๊ะฝ่าบาท ขอกระดาษกับปากกาหน่อยสิ เห็นหญิงงามมีความกังวลใจ ผู้ชายย่อมไม่พอใจ เราจะทนดูอยู่ได้อย่างไง เขียนแบบนี้ดีไหมองค์หญิงไอซิส ให้ทหาร10,000 คนข้ามมาที่เขตประเทศนี้ ฉันต้องการยืมกำลัง ถ้ายังไม่เขียนจดหมายก็ยังไม่ปล่อยตัวใช่ไหม <laughs> ท่านเป็นเชลยของฉัน ทหารของท่านจะมาร่วมรบกับทหารของเรา ถ้าได้ชัยชนะ ท่านก็ต้องตายอยู่ดี <laughs> เจ้าชายอิสมิน ท่านประมาทเกินไป เราเป็นคนที่เปลี่ยนใจง่าย ฉันจะไม่ปล่อยให้ท่านเป็นอิสระ ฝ่าบาท จดหมายที่เขียนไปแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าถึงมือเสด็จพ่อ พระองค์จะต้องสงสัยว่าฉันถูกจับเป็นเชลย และจะทรงพิโรธแน่ พระองค์ทรงทราบดีว่า ฉันไม่ใช่คนที่จะให้ผู้หญิงมาบงการได้ ถ้าเป็นคำขอร้องของหญิงที่ฉันรัก มันก็อีกเรื่องหนึ่ง เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรข้างนอกอ๋อนั่น ลูกค้า เจ้าชาย หม่อมฉันมาช่วยแล้วพี่ค่ะ มาทำไมที่นี่ ฉันสั่งให้แกคอยติดตามธิดาแห่งนายไม่ใช่เหรอ แต่ว่าหม่อมฉันได้ยินว่าพระองค์ถูกจับเป็นเชลย หยุด ไม่ต้องพูดมาก นี่เป็นเรื่องของฉัน ฉันมีปัญญาจะออกไปได้นะ แกรีบกลับไปหาธิดาแห่งนาย เข้าใจไหมลูคา ธิดาแห่งนายจะทำพิธีอภิเษกกับเมมฟิส จะมีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญ รู้ไหม ไป ในประวัติศาสตร์ของอียิปต์ ชายใดที่ได้แต่งงานกับหญิงที่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ ชายนั้นก็จะได้เป็นกษัตริย์ รีบไปเฝ้าธิดาแห่งนาย อย่าให้ห่าง นี่เป็นคำสั่งที่เจ้าต้องปฏิบัติตามตั้งแต่บัดนี้ พะยะค่ะ หม่อมฉันจะรีบกลับไป ติดตามธิดาแห่งนายไม่ให้คลาดสายตา เพื่อฝ่าบาทแห่งฮิปไทพะยะค่ะ พิธีอภิเษกสมรสของกษัตริย์อียิปต์เมื่อสมัย 3,000 ปีก่อน มาถึงวิหารแล้วคารอล โหราจารย์ศาสดาจารย์มารอรับโน่นไง ธิดาแห่งนาย ขอให้ทรงพระเจริญ คนออกันอยู่ทางด้านหน้า ส่วนด้านในไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป ตอนทำพิธีจะมีแค่เราสองคนเหรอคะเนี่ย ฟาโรห์ ฉันตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้วเมมฟิส อย่ากังวลไปเลยแครอล มีฉันอยู่ใกล้ๆทั้งคน เชิญฝ่าบาทเสด็จพะยะค่ะ ท่านคุปตะ โหราจารย์ที่อยู่ในอันดับสูงสุดของประเทศคนนี้ จะเป็นคนทำพิธี แต่งงานแบบโบราณ เราเคยแต่ฝันเท่านั้น แต่ตอนนี้ความฝันกำลังจะกลายเป็นความจริง ฉันจะเป็นเจ้าสาวและได้เป็นราชินีด้วย เชิญเสด็จด้านในเถิดพะยะค่ะ กษัตริย์ที่นี่ขึ้นครองราชย์ใหม่ แต่ละพระองค์จะสร้างวิหารขึ้นใหม่ เช่นวิหารอาเมนที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ก่อนจะเข้าทำพิธีขอเชิญเสด็จไปสรงน้ำตามประเพณีก่อนพะยะค่ะ ธิดาแห่งไนล์เชิญทางซ้าย ฟาโรห์เชิญทางขวามือ พิธีอาบน้ำไปเถอะแครอลเดี๋ยวก็จะได้พบกันน่ะ ให้ฉันอยู่คนเดียว ฉันกลัวค่ะ ไม่มีอะไรนะ เชิญทางนี้ค่ะ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์มีรูปเทพยืนอยู่ที่มุมสระทั้งสี่ เชิญค่ะ อาบน้ำในสระนี้ค่ะ โอ้โห ทำยังกะอาบน้ำแบบพวกกรีกแน่ วันเวลาผ่านไป เราสาบานว่าจะรักฟาโรห์แห่งอียิปต์ตลอดไป อาบน้ำในสระนี้เท่ากับเราแยกออกจากศตวรรษที่ 20 โดยสิ้นเชิง แม่จ๋า แม่ในศตวรรษที่ 20 ของหนู หนูกำลังจะเป็นเจ้าสาวแล้ว แครอล แม่จ๋า หนูกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานเป็นเจ้าสาวของกษัตริย์โบราณวันนี้แล้ว ถ้าพี่ไรอันรู้เข้าจะว่ายังไงนะ คงจะโกรธและต้องว่าเรายังเด็กอยู่แน่ๆ จิมมี่ ฉันขอโทษนะ แต่งชุดเข้าพิธีได้แล้วค่ะหนักจังเลย เสื้อผ้าชุดทองเนี่ย ไปที่ห้องทำพิธีค่ะ เมมฟิส โอ้ แครอล เมมฟิส ห้ามหนีไปไหนอีกนะ ต้องสัญญาต่อหน้าเทพเจ้า ไม่หนีแล้วค่ะเมมฟิส เพราะฉันรักคุณ เธอจะเป็นของฉันตลอดไป แครอล ค่ะเมมฟิส ฉันรักคุณ และจะอยู่กับคุณในยุคโบราณนี้ แครอล ฉันฝากชีวิตไว้กับคุณค่ะ สมมุติเทพแห่งอียิปต์ เทพธิดาแห่งแม่น้ำไนล์ ตั้งแต่บัดนี้ ฉันจะตัดขาดจากศตวรรษที่ 20 และจะอยู่กับเมมฟิส แม่จ๋า พี่ไรอัน จิมมี่ หนูขอโทษค่ะ ศาสตราจารย์บาวและเพื่อนๆที่โรงเรียนทุกคน หนูต้องขอลา รวมทั้งอเมริกาบ้านเกิดของหนู หลงอยู่ในกระแสธารของประวัติศาสตร์ เมมฟิสเป็นฟาโรห์ที่เพิ่งขึ้นครองราชย์ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชในอดีต ฉันจะต้องเป็นเจ้าสาวของเขา เทพจุติลงมาประสูติเป็นกษัตริย์ที่ลือนามของอียิปต์ ธิดาแห่งไนล์คือบุตรสาวของแม่น้ำไนล์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะยอมรับสมมุติเทพท่านนี้และจะรักเขาหรือไม่ ยอมรับค่ะ แครอล ขณะนี้ฉันได้สาบานว่าจะรักเขาตลอดไป ใจเต้นตุบตับ ใบหน้าร้อนเผาไปหมด ฉันตัดขาดจากศตวรรษที่ 20 โดยเด็ดขาดแล้ว สาบานว่าจะรักท่านตลอดไป เมมฟิส แครอล ฉันก็สาบานเช่นนั้น ฟาโรห์ผู้เป็นองค์สมมุติเทพปกครองอียิปต์ ขอให้พระองค์ปฏิญาณต่อหน้าเทพอาเมน ธิดาแห่งไนล์เป็นเทพธิดาและเป็นที่รักยิ่งของข้า ณ บัดนี้ เธอเป็นมเหสีของข้า บัดนี้เราก็เป็นภรรยาของเมมฟิสแล้ว เป็นเจ้าสาวของเขา นี่พี่ยาข้าฝ่าบาท เมื่อเป็นมเหสีของฟาโรห์แล้ว จะมีพิธีถือกิ่งปาปิลุสและดอกบัว เป็นการแสดงถึงการรวมของอียิปต์ ดอกบัวแทนอียิปต์ใต้ ปาปิรุสแทนอียิปต์เหนือ เป็นการรวมอียิปต์เหนือและใต้ และสิทธิ์ในดินแดนทั้งสองของอียิปต์ แคโรล ฉันรอวันนี้มานานแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม้แต่ผมทุกเส้นของเธอ ก็เป็นของฉันทั้งหมด เมมฟิส พิธีต่างๆเสร็จสิ้นลงแล้วใช่ไหม บัดนี้ธิดาแห่งนายเป็นผู้มีสิทธิ์ในราชสมบัติแล้ว เทพธิดาผมสีทอง เธอช่างมีค่ามากมาย มีความสำคัญมาก ผู้หญิงแบบนี้แหละคือผู้หญิงที่เราต้องการ เทพเจ้าทั้งเก้าขอจงทรงเป็นพยานแก่พิธีสำคัญนี้ พิธีอภิเษกสมรสได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอให้เทพเจ้าจงนำความเจริญมาสู่อียิปต์ ขอจงทรงประทานพรให้เราชาวอียิปต์ประสบสุขโดยทั่วหน้า เฮ้ เฮ้ เทพเจ้าที่ปกครองราชบัลลังก์ เทพเจ้าแห่งความจริงและระเบียบแบบแผน เทพเจ้าอำนวยพร เทพเจ้าแห่งความสุข เทพเจ้าชนะสงคราม เทพธิดาแห่งความรัก ในวิหารนี้มีเทพต่างๆแยกกันออกไป โอ้ งดงามอะไรเช่นนี้ พิธีอภิเษกเสร็จสิ้นลงแล้ว เฮ้ เฮ้ ขอถวายพระพรแด่องค์ฟาโรห์และมเหสี ขอถวายพระพรแด่ราชินีแห่งอียิปต์ ขอจงทรงพระเจริญ หม่อมฉันขอถวายพระพรด้วยความยินดี ขอจงทรงพระเจริญพะยะค่ะ คู่ชาติอียิปต์ขอบใจ ราชินีน้อยแห่งอียิปต์ พวกเราขอสัญญาว่าจะจงรักภักดีท่านอิมูโฮเทป ประชาชนรออยู่หน้าวิหารแล้ว รีบเสด็จออกไปเถอะพะยะค่ะใจเต้นแรง ขาสั่นไปหมด ยังกับฝันไป ประชาชนยินดีมากที่ได้ราชินีเป็นเกียรติเป็นศรีแก่ชาติขาฉันสั่นไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆเดินไปละกัน นี่ไม่ใช่ความฝัน เราเป็นราชินีของอียิปต์ เป็นมเหสีของฟาโรห์จริงๆ คนในศตวรรษที่ 20 คงจะไม่เชื่อเรา พี่ไรอัน หนูเป็นเจ้าสาวเมื่อ 3,000 ปีก่อน แม่ครับ ผมต้องหาตัวแครอลให้พบให้ได้ อย่าร้องไห้ไปเลย ไม่ต้องหาอีกแล้วค่ะพี่ แม่จ๋า มันเป็นชะตาของหนู หนูยังมีชีวิตอยู่ในประเทศที่แสนไกล แครอล ทำไมต้องร้องไห้ในวันมงคลของเราด้วย ขอโทษค่ะฉัน ไม่อยากเป็นเจ้าสาวของฉันใช่ไหม เปล่าค่ะเมมฟิสไม่ใช่ ไม่ใช่จริงๆอย่ารุนแรงกับฉันฉันเพียงแต่คิดว่าต่อไปนี้จะไม่ได้พบแม่และพี่ชายอย่าร้องไห้ ซับน้ำตาให้ฉันเหรอเมมฟิส เมมฟิส แม่กับพี่หนูโชคดีมีความรักเขารักหนูแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ทนไม่ไหวแล้วนะเรื่องพี่ของเธอห้ามเอ่ยถึงผู้ชายคนอื่นนอกจากฉัน ตั้งแต่วันนี้ไปเธอเป็นมเหสีของฉันรู้ไหมฉันไม่อยากได้ยินชื่อของชายอื่นจากปากของเธอเมมฟิสแต่เขาเป็นพี่ฉันนะไม่สน ลืมอดีตให้หมด เมมฟิสมีความมุทะลุเหมือนกษัตริย์โบราณทั่วไปมีอารมณ์ที่รุนแรงแรงในเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึกความอ่อนไหวคงจะรักฉันมากจึงได้ห่วงมาก เราจะมีชีวิตอยู่ในประวัติศาสตร์นี้อย่างไรนะชโย พิธีอภิเษกสมรสเสร็จแล้วธิดาแห่งนายกับฟาโรห์จะเสด็จออกมาแล้วเฮ้ เฮ้เร็วพวกเรารีบไปที่วิหารกันเถอะ ไปที่วิหารเถอะคุณอาลีพิธีอภิเษกเสร็จไปแล้วธิดาแห่งนายคงกลายเป็นราชินีแล้วแต่ยังมีพิธีสุดท้ายคือจับสิงโตถวายเทพเอเมนพิธีนี้แหละที่จะเอาชีวิตแครอลได้ นี่คงจวนได้เวลาเสร็จสิ้นพิธีอภิเษกที่เทเบแล้วเจ้าชายธิดาแห่งนายผมทองสวมชุดเจ้าสาวคงจะสวยมาก เห็นไหมว่าข้างล่างเปลี่ยนเวรหรือยังวันนี้เป็นวันทำพิธีอภิเษกเจ้าหญิงไอซิสอยู่ไม่เป็นสุขหรอกคงไม่มีเวลาเข้มงวดทหารตอนนี้ไม่มีใครเลยคงจะคิดว่าฉันกลายเป็นมิตรก็เลยละหลวมทหารไม่เข้มงวดสบายใจได้เลยข้างนอกไม่มีทหาร ลูคาก็ไปแล้ว ป่านนี้คงเป็นเวลาที่ต้องจับสิงโตเจ้าชาย เราไปกันได้แน่นอน ใช้มีดเหล็กนี่แกะโซ่สำริดได้โอ้ฟาบาทแกออกไปทางหน้าต่างนะเห็นอาวุธอะไรก็คว้าเอาไว้ได้ข้างล่างส่งทหารไป2 คนเลียบไปทางกำแพงที่ขนานกับแม่น้ำไนล์ ลืมเสียแล้วเหรอธิดาแห่งนายถูกจับขังมีลูกกรงสำริดเธอหนีออกไปได้ยังไงอ๋อใช่แล้ว ผู้หญิงที่ชาญฉลาดเธอเป็นสิ่งล้ำค่าของอียิปต์ฉันต้องการเธอ ไปกันเถอะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 23 ในที่สุดแครอล เมมฟิสก็ได้แต่งงานแล้วนะคะ ตอนหน้านี่เข้มข้นดุเดือดมาก แครอลมีบาดเจ็บด้วยนะคะ บาดเจ็บอีกแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลามีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าเก๋าด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ